มาโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอ่ะในวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ ก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับ เหมือนเช่นเคยเนาะก็จะมา สุ่มเซต วิ่งนะครับที่จะมาวิ่งใน land ที่เดี๋ยวขออภัยจำไม่ได้ละ land ที่9นะครับ เป็น land แห่งประจำทำช่วง Random Set อยู่แล้วเนาะนะครับ อ่ะเซตเมื่อ part ที่แล้วนะครับที่วิ่งไปนะครับ ก็จะเป็น คุกกี้รส ไอศครีมเม็ดใช่ปะ ใช่นะครับ part ที่2เป็นรสพริก นะครับ ส่วนเพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นลูกเต๋านำโชคนะฮะที่วิ่งไปอ่ะเดี๋ยวมาสุ่ม เซตใหม่กัน โอเค1 2 3อ่ะรอบนี้ได้คุกกี้ รสต้นหอมปะ ถ้าจำไม่ผิด ถูกนะฮะรสต้นหอม ผัด2เป็นนักพยากรณ์เพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็น ผู้อาวุโสหน่อไม้นะครับ ซึ่งจะเป็นเพชรของ อ๋อ บังเอิญเลยครับ <laughs> ดันตัวเพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยดันสุ่มได้ของตัวมันเลยก็คือของรสต้นหอมนี่แหละนะครับ ถือว่า บังเอิญเลยครับได้คอมโบโบนัสเลยนะฮะ สมบัติที่สุ่มได้ก็จะมี ตากระจกนะครับ ตากระจกในตำนาน อันนี้สปอตไลท์ อันนี้เป็น เมล็ดลูกพีชสดนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเนาะไปลุยกันครับ โอเค bonus time ครับ <coughs> โอเค ทันรอบสุดท้ายนะฮะ ทัน skill รอบสุดท้าย 355 ล้านนะฮะ ผลัดแรก พลาด ไม่เป็นไร โห อย่างนี้ไปไม่ถึงขวดเลือดข้างหน้าแน่เลย ก็จะได้ไปต่ออีกด่านหนึ่ง อ้าว ถึงครับ โอเค จบครับ 467 ล้านชนไปหนึ่งทีนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงแรนดอมเซต ประจำสัปดาห์นี้แล้วก็ใน part นี้นะครับ อ่ะโอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ